เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ผมก็เอาไอเซนโซสเกะมาจัดอันดับกันหน่อย ไอเซนมีทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ ซึ่งผมจะจัดอันดับ ตัวที่เก่งที่สุดถึงตัวที่อ่อนที่สุดนะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตกำกับไว้ก่อน คือจริงๆคนละสีคนละสังหารมันไม่สามารถนำมาเทียบกันได้ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะ อันนี้ก็จะเอาเฉพาะข้อดี ที่เป็นฟาร์มแรงการเล่นสะดวกนะ ถ้าเราไปลงสังหารนั้นๆแล้ว มันก็จะแรงเต็มที่ของมันอะไรประมาณนี้ครับ คือถ้าเอามาเทียบกันตรงๆ ตัวนี้สังหารยมทูต ตัวนี้สังหารฮอลโล มันก็เทียบกันไม่ได้นะ มันก็มันจะเก่งคนละแบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า ใครดีที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สิบหก ตัว ไอเซนที่ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในอันดับที่ สิบหก ครับ เป็นร่างสีฟ้า เอ่อตอนมาบุกคาราคุระนะครับ สีฟ้าแจกนะครับ แจกเป็นตัวสองลิงก์ ลิงก์ความเสียหายแรง สิบแปด แล้วก็ฟื้นฟู สิบหก นะครับ โจมตีใกล้ ถ้าหนึ่งเป็นโจมตีไกลอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เพราะมันเป็นตัวเก่ามันก็เป็นประมาณนี้แหละ มีความเสียหายแรง ห้าสิบแปด แล้วก็มีฮิตไม่ตายหนึ่งครับ อ่า ฟ้าแจกมีฮิตไม่ตายนะ ต่อไปอันดับที่ สิบห้า ครับ เป็นของ ไอเซนตัวนี้สีส้ม หัวหน้าเป็นร่างหัวหน้าหน่วยนะครับ แต่ก็เป็นร่างที่เอ่อกำลังจะไปเมืองฮูเอโกมันโดแล้วแหละ ก็มี ไอ้เจ้าเมนนอสกำลังมารับแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันถอดแว่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นสาย เอส พี เช่นเดียวกัน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ โจมตีใกล้มีสถานะสับสน ความเสียหายแรง สิบหก ขอบเขตโจมตี ความเร็วโจมตีปกติ ขอบเขตแรง ยี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก็โอเคกว่าไอ้ร่างเมื่อกี้ ตัวนี้ยังถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ไป เดี๋ยวไปดู สิบสี่ กันต่อเลย
真実だ。
อันดับที่ สิบสี่ ครับ ต่อไปของไอเซนจากวาเลนไทน์ในรูปแบบสีม่วงนะครับ ตัวนี้เป็นเทศกาลของวาเลนไทน์ การฟันก็จะยังคล้ายกับตัวเมื่อกี้อยู่นะครับ แต่ก็มีทางด้านของ skill อะไรที่มันแรงขึ้น แล้วก็เล่นได้ดูดีขึ้นนะ เป็นสาย เอส พี เจ็ดร้อยสิบแปด นะครับ โจมตีใกล้ แล้วก็มีสถานะช็อตนะครับ มีความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตไม้ตายบวกหนึ่งนะครับ ไม่ติดสับสนอะไรประมาณนี้ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะมันยังอยู่ในช่วงตัวเก่าอยู่ ตัวนี้ก็ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสี่
私はつい
ต่อไปอันดับที่ สิบสามครับ
死神の声を超越した存在。
เป็นไอเซนม่วงบวกโคเคคุ ตัวนี้ เอ่อ ถ้าจะไม่ผิดไม้ตายเหมือนว่าจะกลายร่างเป็นไอตัวหน้ากากข้างๆนะ แต่ว่าไม่ได้กลายร่างสู้นะ แต่เป็น เป็นฉากของไม้ตายนะครับ สังหารหัวหน้าหน่วยครับ ใส่ เอส พี เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ครับ เอส พี ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ไม่มีสถานะอะไรเลย มีความเสียหายแรง หกสิบหก ครับ มีฮิตไม้ตายหนึ่งครับ มีขอบเขต ฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิลหลบฉุกเฉิน ประมาณนี้ ก็ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสาม อันดับที่ สิบสอง ครับ เป็นของไอเซนลิงนะครับ ไอเซนล่างรวมกับโฮเคคุแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดหน้ากากนะ เป็นแบบลิงไอเซนตัวนี้ก็จะมีทุกสีเลยนะครับ มีครบทุกสีเลย เพราะว่าเป็นตัวลิงก์ตัวแจกครับ สามารถแลกได้ในร้านค้าทั่วไปนะครับ โดยใช้ หอคอย แต้มหอคอยในการแลกนะครับ เป็นสาย เอส พี เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าสองเป็นฮิลครับ การโจมตีใกล้ทั้งหมดแล้วก็มีสถานะอ่อนแรง ความเสียหายแรง แปดสิบ ครับ ไม่ตาย สี่สิบ เลือดเต็ม ยี่สิบ ครับ ไม่มีฮิตนะ ก็แต่ว่าเลือดเต็มกับความเสียหายแรงก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็เหมือนกับมีฮิตหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ก็เป็นตัวลิงก์นะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เล่น แต่ก็เล่นได้นะฮะ เล่นได้ เล่นได้พอโอเคอยู่ในสมัยนั้นนะ แต่ตอนนี้น่าจะเล่นไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าใครอยากเล่นก็เอามาเล่นได้ มันก็แล้วแต่เรานะ ก็ต้องบังคับมือแล้วกัน ไม่งั้นมันก็จะจะตายเอานะ เพราะว่าไอเซนร่างนี้ยังไม่เคยโผล่มาเลยในปัจจุบันนะครับ ก็มีแค่ตัวลิงก์เท่านั้น จึงถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ต่อเป็นของไอเซนเทศกาลล่มในรูปแบบสีฟ้านะครับ ตัวนี้ เอ้ย ไอเซนสีฟ้าในรูปแบบเทศกาลล่มนะครับ ก็เป็นสาย เอ ที เค แปดร้อยยี่สิบ นะครับ อาจจะหลายคนจะไม่เคยเห็นนะ โจมตีใกล้ติดช็อตครับ ความเสียหายปกติ หนึ่งร้อย เลย เพราะว่ามันบวกกับลิงก์ด้วยนะครับ อ่า ไม่ตาย สามสิบ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบสอง ครับ ขอบเขตโจมตีปกติ ก็โจมตีกว้างขึ้น ติดสถานะบวกห้าวิครับ ติดช็อตบวกไปอีก ยี่สิบ ครับ ลบรีชูเชิญบวกสองครับ ค่อนข้างคล่องแคล่ว ตัวนี้ผมจึงจัดให้ในอันดับที่ สิบเอ็ด อันดับที่ สิบ ครับ ผมให้ตัวนี้เขียวบวกโคเคคุนะฮะ เป็นแบบร่างสมบูรณ์ด้วย สำหรับไอเซนตัวนี้นะ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบนะ เพราะว่าออกมาใหม่ๆมันค่อนข้างโอเค สาย เอส พี แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ทุกการโจมตีเป็นการโจมตีใกล้ไม่ตายมีโอกาสติดเดท แล้วก็ท่าสองเป็นท่าเสริมพลัง ความเสียหายแรง ยี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณค่าแรง สิบสอง เลือดเต็ม สิบหก ขอบเขตโจมตี ยี่สิบ โจมตีปกติฟ้างขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีฮิตหนึ่ง ยืดเวลาถ้าเสริมพลังแต่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็มียืดเวลาถ้าเสริมพลัง รวมๆแล้วก็จะแรงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีไม้ตาย สี่สิบ ด้วยครับ เล่นได้ค่อนข้างโอเค การออก skill ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ จึงให้เป็นอันดับที่สิบ แต่จริงๆมันก็สูสีกับตัวเทศกาลล่มเมื่อกี้นะ ผมว่ามันสูสีกันเลย แต่ผมมองว่าตัวนี้มันค่อนข้างโอเคกว่า ค่อนข้างเล่นได้สะดวกกว่านะครับ อันดับที่เก้าครับ ไอเซนแดงล่างบวกโฮเคคุ ก็เป็นร่างที่ถอดหมวกออกไปแล้วนะครับ ร่างหลังกระเทาะเปลือกซึ่งเคยหุ้มจนถึงศีรษะตอนเป็นร่างสอง มีดวงตาพิเศษสีขาวและตาดำสลับกัน และพลังที่สามารถทำลาย โอโคสึตัวตนในโลกแห่งตะกะได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอ สาย เอส พี แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ โจมตีไกลมีอ่อนแรง ถ้าสองมันจะเป็น vortex ด้านหน้านะ vortex ที่ขับเคลื่อนไปด้านหน้าแบบไม่ได้ติดตาม ความเสียหายแรง สามสิบหก ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทามแรง สิบสอง ไม่ติดแข็ง ขอบเขตแรง ยี่สิบ skill กว้างครับ พิษแรงบวกหนึ่งครับ ติดสถานะบวกห้าวิ หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง ตัวนี้ค่อนข้างโอเค นะครับ เอ่อ ความคล่องแคล่วมัน ความคล่องแคล่วของ skill อ่ะ ผมว่ามันจะแพ้ตัวสีเขียวอันดับที่สิบ แต่ว่าด้วยความที่มันแรงกว่านะครับ แรงกว่าแล้วก็ เอ่อ การออก skill มันค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นทันสมัยกว่า ยังไงค่อนข้างแม่นยำกว่า แต่ตัวสีเขียวการออก skill มันค่อนข้างต่อกัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประมาณนี้ แต่ตัวนี้การออก skill มันค่อนข้างแม่นยำกว่านะครับ ตัวนี้ผมจึงจัดให้ในอันดับที่เก้า อันดับที่แปดจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากไอเซนพันปีตัวเก่าที่ชาร์จนานที่สุดในปัตตภีครับ ไอเซนตัวนี้ชาร์จนานแบบนานโคตรมันจะนานอะไรขนาดนั้น นานจนแบบจะไร้ประโยชน์ไปแล้วนะฮะ ถ้าใครมีลองไปชาร์จเล่นดูได้ครับ ถ้าใครยังไม่ได้อัพสามารถลองไปชาร์จเล่นดูได้แล้วจะรู้ โอ้ นานเกิน ไอเซนซูซูเกะล่างนั่งเก้าอี้ แล้วก็ลุกเก้าอี้ขึ้นมา สาย เอส พี แปดร้อยเก้าสิบ ครับ โจมตีไกล ท่าสามเป็นท่าชาร์จ ชาร์จนานที่สุดในเกมนะครับ ตัวนี้ครับ ใครอยากรู้ลองชาร์จดูครับ ติดสถานะอ่อนแรงครับ ขอบเขตแรง ความเสียหายแรง ยี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทามแรง สิบสอง มีตายเกิด หนึ่งร้อย เลือดเต็ม สิบหก คิดแรงบวกหนึ่ง ติดสถานะ ห้า วิ หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง แล้วก็บาเรียตอนเริ่มบวกสิบ ครับ ตัวนี้ผมจึงจัดให้ในอันดับที่ แปด อันดับที่ เจ็ด ครับ เป็นสีเขียว อ่า ตรงลานโพเคคุนั่นเองก็เป็นฉากที่ ไอ้เจ้าเมนนอสมารับไอเซนตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เขาจะถอดแว่นอยู่ แล้วเขาก็จะ เอ้ย ใส่แว่นอยู่ แล้วเขาก็จะถอดแว่นแล้วก็เสยผมนะครับ ถ้าใครมีก็จะรู้ว่าตัวนี้เล่นได้ดีมากในสมัยก่อน ซึ่ง ตอนปัจจุบันก็พอเล่นได้ แต่ก็เล่นในด่านพวกดันกิวอะไรพวกนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีสองท่า อืม มันเป็นหลักกับย่อยใช่ไหม หลักก็คือปกติธรรมดาใส่แว่นนี่แหละ เอฟเฟกต์ skill มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ใช่ไหม พอย่อยปุ๊บก็คือการกดทำให้ตาย กดทำให้ตายปุ๊บมันจะกลายเป็นย่อย เอฟเฟกต์จะกลายเป็นสีเหลือง แล้วก็ไอเซนจะถอดแว่นครับ ถ้าใครมีแล้วยังไม่เคยแว่นสามารถ เอ้ย ใครมีแล้วยังไม่เคยเล่นสามารถหยิบขึ้นมาลองเล่นดูได้ครับ ใส่ เอส พี แปดร้อยแปดสิบสอง โจมตีไกล ไม่มีสถานะอะไรครับ มีความเสียหายแรง หกสิบ ไม่ตาย หกสิบ ลดความแรง สิบสอง เลือดเต็ม สิบหก ครับ ไม่ติดแข็ง ไม่ติดพิษ ฮิตแรงบวกหนึ่ง หลบฉุกเฉิน ยกเลิกการ์ดครับ เล่นได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ไม่เบื่อด้วย แล้วก็ในภาวะคับขันสามารถกดไม่ตาย และทำให้ตัวเองมี skill ในการใช้ได้ต่อด้วยครับ ถือว่าแจ๋ว ตัวนี้เอาไปเลยอันดับที่แปด เอ้ย ไม่ใช่อันดับที่เจ็ด จะมั่วแล้ว อันดับที่หกครับ ตกเป็นของสีแดงจากเทศกาลวาเลนไทน์ครับ ก็เป็น ตัวที่ตีกิวแล้วก็เล่นได้ดีมากๆ ตัวหนึ่งนะครับ สาย เอ ที เค นี่แหละ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง มันมี vortex รอบตัวด้วยสำหรับท่าสองนะครับ มันจะหมุนติ้ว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 อยู่รอบตัว แล้วก็มีโอกาสติดเดทในการกดทำให้ตาย ลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบ นะครับ ไม่ติดออนแรงยกเลิกการหลบหลีกอลันคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวดันกิวอลันคาระยะใกล้นะครับ ใช้ยืนข้าง ความเสียหายปกติ เก้าสิบ ครับ อันนี้น่าจะรวมลิงก์แล้วครับ ทีมปาร์ตี้สีแดงโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ อ่า ความเสียหายสีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลงดันกิวจะกลายเป็น สามสิบ หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง super armor ผู้สังหาร สามสิบ แบบกิว ห้าสิบ ครับ เล่นดันกิวยืนข้าง ยืนข้างดันกิว อารันคาระยะใกล้ ใช่ไหม เอสปาด้าเงี้ย แล้วแกจะหลบหลีกอารันคาเพื่อ เอสปาด้าระยะใกล้ ดันกิว เอสปาด้าระยะใกล้ใช้ยืนข้างนะครับ ตอนสองมันว่าเทครอบตัวเนี่ย มันทำให้สามารถเล่นได้ดี แล้วก็ปล่อย auto ได้ ชิวๆ จัดไปในอันดับที่หกนะครับ อันดับที่ห้านะครับ เป็นของไอเซนฟ้าครับ จากภาคอดีตนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นรองหัวหน้าอยู่ครับ ไม่ได้เป็นหัวหน้านะ ก็จะเป็นสาย เอส พี แปดร้อย สี่สิบสาม นะครับ มีลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสี่ โจมตีไกลติดลุกกินครับ ไม่ติดพิษ เลือดเต็ม skill แรงขึ้น สี่สิบ ครับ ความเสียหายแรง สี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทำแรง สิบสี่ เลือดเต็ม ยี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ติดสถานะบวกสองวิครับ ทะลุกาบวกมุดดิน แล้วก็ติดแรงดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็เป็นตัวที่เล่นได้ดีตัวหนึ่งครับ ไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ แต่ว่าค่อนข้าง ไม่เบานะครับ แรงประมาณ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีไม้ตาย สี่สิบ ด้วย ตัวนี้จึงถูกจัดอยู่ในอันดับที่ ห้า ไป อันดับที่สี่นะครับ เป็นของไอเซนส้มนะครับ ก็ใส่ชุด จากฮวยโกมานโดอยู่นะ ตัวนี้เป็นสาย เอส พี แปดร้อยห้าสิบหก นะครับ มีริงไม่ตายแรง สี่สิบ เป็นตัวโจมตีใกล้ครับ มีสถานะอ่อนแรง เลือดเต็ม skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีฟื้นฟูเมื่อเข้า field หลบหลีกฉุกเฉิน มีทีมปาร์ตี้ ไม้ตายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะรวมลิงก์แล้วครับ ก็เหมือนมีฮิตไม้ตายบวกหนึ่งนั่นแหละ ลด cool time แรง สิบสอง ครับ เลือดเต็มแรงขึ้น ยี่สิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ skill กว้างครับ พิษแรงบวกหนึ่ง ติดอ่อนแรงบวก สี่สิบ มีลดค่าป้องกันด้วย มีทะลุกาดบวกมุดดิน แล้วก็ติดแรงดันวิญญาณอีก แปดสิบ นะครับ แรงประมาณ สองร้อยแปดสิบ ครับ พอๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มีไม้ตายแรงถึง หนึ่งร้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ศัตรูอ่อนแอลงได้ด้วย ตัวนี้ผมจึงจัดให้ในอันดับที่สี่ อันดับที่สามครับ ไอเซนม่วงครับ ครบรอบ หก ปี ตัวนี้จะเบากว่าสองตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดมานะ ความเสียหายด้านความเสียหายแรงจะเบากว่า แต่ว่า ด้าน ความคล่องแคล่วอะไรต่างๆนานา อันนี้เขากินขาดเลยนะครับ ความสะดวกในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีไกล จะเป็น Vortex หรือว่าเป็นสถานะ ที่มีทั้งสองสถานะเลยลุกกินและอ่อนแรงนะครับ แล้วก็สอง killer ด้วย สังหารยมทูตแล้วก็สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ สาย เอส พี แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ลิงก์ลดขึ้นทำแรง สิบสอง passive ไม่ติดช็อต แล้วก็หลบหลีกยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ในดันกิวยมทูตระยะไกลนะครับ ถ้ามีเป็น ห้าทับห้า สามารถใช้ได้อยู่นะ เอ่อความเสียหายไม้ตาย สี่สิบ แล้วคุณทำแรง สิบสอง เลือดเต็ม ยี่สิบ นะครับ ขอบเขตแรง ยี่สิบ ครับ ฮิตแรงบวกสอง ติดสถานะบวกห้าวิเลย หลบหลีกฉุกเฉิน ทะลุกาสีน้ำเงินครับ แล้วก็โจมตีมุดดินครับ อาจจะเบากว่าสองตัวเมื่อกี้ แต่ด้วยความคล่องแคล่วในการเล่น ถ้าใครเคยเล่นจะรู้เลยว่าตัวนี้มันเล่นได้คล่องแคล่ว แล้วก็เล่นได้ดีมากๆครับ ผมจึงจัดอยู่ในอันดับที่สามไปเลย อันดับที่สองจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพี่ไอเซนพันปีนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ตาเคร่งขรึม นี่ ตัวนี้เป็นสาย เอ ที เค ครับ แปดร้อยสี่ นะฮะ เป็นตัวที่เล่นได้ดีมากๆนะ ถ้าใครเคยเล่นจะรู้เลย มีทั้งบูทแล้วก็มีทั้งโล่ไปในตัวครับ แล้วก็โจมตีได้แบบแรงเวอร์ เมื่อติดสถานะคือโจมตีได้แบบแรงมากครับ ลิงก์ความเสียหายปกติ ยี่สิบ ครับ มีเกตเอฟเฟกต์โจมตีใกล้ มีอ่อนแรง ถ้าสองเป็น boost แล้วก็เป็นโล่นะครับ เกตเอฟเฟกต์เกตเต็ม ความเสียหายปกติบวกไปอีก หนึ่งร้อย แล้วก็ถึกขึ้น ห้าสิบ นะครับ passive ไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนในอดีตเมื่อไม่นานมานี้ สองสาม ปีเนี่ยหากันให้ควักนะครับสำหรับ ability นี้ บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัด ซึ่งในปัจจุบันก็ยังพอได้ใช้อยู่ในหอคอยบ้างนะครับ หรือว่าน่าจะเป็นดันแต้มบ้างอะไรต่างประมาณนี้ แต่ก็ด่านที่ว่าจำเป็นต้องใช้จริงๆ ได้ถูกยกเลิกออกไปแล้ว หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ มีเอ่อเกจ recharge สามสิบเปอร์เซ็นต์ รี skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ความเสียหายปกติบวกหกสิบนะครับ ฮิตปกติบวกหนึ่ง ติดสถานะบวกห้าวิครับ อืม ตัวละครสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายขึ้น ยืดเวลาถ้าเสริมพลัง super armor barrier บวกสองกลายเป็นห้าครับ ทะลุกาดบวกมุดดิน แล้วก็พลังกดเอ้ยไม่ใช่ พลังโจมตีบวกแปดสิบ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ ตัวนี้จะแรงประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เปอร์เลย แรงเป็นสาย เอ ที เค นะครับ ผมจึงจัดอยู่ให้ในอันดับที่สอง เป็นตัวที่แรงมากๆ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆ ถ้าใครเคยเล่นจะรู้เลย ไอ้บ้านี่มันยิงได้แบบโคตรแรง มันยิงแรงอะไรของมันขนาดนั้นนะ แต่ทั้งที่มันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย แรงเกินพี่ท่าน ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย แรงเกินพี่ท่าน อันดับที่หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอเซนรีเมคหกปีนะครับ เป็นตัวที่มันจะแรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้น มันเป็นกาชาที่เอามาดักก่อนกาชาครบรอบปีจะมาแหละ บางคนก็รู้แต่ก็ยังเปิดนะฮะ จะไม่เปิดได้ไงก็ของมันแรงของมันต้องมีครับ เป็นตัวครบรอบหกปีที่เอามารีเมคใหม่ทำให้สวยขึ้นดูดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มาในรูปแบบสีแดงใส่ เอส พี เก้าร้อยยี่สิบเก้า เอส พี ก็โดดมาเชียวนะครับ ตัวอื่นก็แปดร้อยกว่า อันนี้ล่อไป เก้าร้อยยี่สิบเก้า เลย มี อี เอ็กซ์ Mode ด้วย แล้วก็มีลิงก์สองลิงก์ ความเสียหายแรง ยี่สิบ ลดคุณทำแรง สิบสอง เป็นตัวโจมตีไกล ติดลุกกินและติดถูกควบคุม อี เอ็กซ์ ก็เป็นสกิลสกิลหนึ่งที่มีลุกกินและถูกควบคุม แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆวางบ่อ แต่ว่าไม่ได้วางบ่อนะ ก็เอ่อ อารมณ์เหมือนเป็น Vortex Vortex อยู่กับที่ เออ Vortex อยู่กับที่ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าสอง สกิลสองก็เป็น Vortex ติดตาม Passive หลบหลีกฉุกเฉินบวกสองขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุกาสีน้ำเงินครับ อันนี้เล่นในดันผู้กันได้ Ability ความเสียหายแรง หนึ่งร้อย ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โย่ น่าจะบวกกับลิงก์นะ ไม้ตาย ห้าสิบ ลดคุณทำแรง สิบสอง เลือดเต็มบวก ยี่สิบ ครับ ไม่ติดสถานะอะไรเลย ฮิตแรงบวกสอง ไม่ตายบวกหนึ่ง ติดสถานะบวกไปเลย เจ็ด วิ บวกอะไรนานขนาดนั้น โยมทูตติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ติดสถานะไอ้ถูกควบคุมแรงขึ้นอีก ยี่สิบ ลดค่าป้องกันเพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉินครับ พุ่งได้กว้างขึ้น พุ่งได้ไกลแล้วก็ได้กว้างนะเนี่ย พุ่งได้แบบปื๊ดป๊าดเลยแหละ พลังกดดันวิญญาณบวกแปดสิบ เมื่อศัตรูติดสถานะ อืม ขอบวกเล่นๆหน่อยนะ ความเสียหายแรงครับ สอง สองร้อยยี่ บวกแปดสิบ สามร้อย บวกนี้ หนึ่งร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย บวกนี้ หนึ่งร้อย ห้าร้อย โอ้โห แรง ห้าร้อย เปอร์ครับ แรง ห้าร้อย เปอร์ มีไม่ตาย แล้วก็มี อี เอ็กซ์ Mode ครับ แล้วก็มีลดค่าป้องกันครับ ศัตรูคือ ออนแอร์ ลงด้วยนะ ก็เป็นตัวที่แรงมาก มี อี เอ็กซ์ น่าเล่น น่าค้นหา น่าได้มากๆเลยครับ ถ้ามีเพชรก็เปิดป้าย แต่ถ้ามีเพชรน้อยก็แบบผมแล้วกัน รอ ผมจะรอ สิบ ปีแล้วค่อยเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จึงเป็นไอเซนอันดับหนึ่งของเราในตอนนี้เลย ไอเซนก็มีทั้งหมด สิบหก ตัวนะ ก็จบไปสำหรับการจัดอันดับไอเซน สิบหก ตัวที่เก่งที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถ เอ่อ แย้งหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันได้นะ ผมก็จัดตามข้อมูล เอ่อ พลังโจมตีอะไรต่างๆของมันมาเปรียบเทียบกันดู แล้วก็ทั้งการเล่นการใช้งานที่แบบสะดวกคล่องแคล่วมาเปรียบเทียบด้วยครับ ก็จัดได้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ